ได้ไหม
สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็คลิปผมวันนี้ก็คลิปที่สองครับผม วันนี้มากินตับหุ่ง
ประจำวัน
มื้อนี้ เซฟเซฟกัน
ประจำวันที่
กลับมาจากบางกง
บอกชื่อเพจอันนี้
เออ
เพจบ่าวสกลคนย่อครับผมมื้อนี้ พ่อกันตับหุ่งครับผมเอา
คนมาให้
เอาเลยมื้อนี้กินรถนี่
ซูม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 
คนมาให้กำลังใจเราหลายได้นี่พ่อใหญ่อันนี้นะ
เงี่ยงอะไร
เอา
ม่วนเปรี้ยว ยัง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 จะกองแป๊กอีก
โอ้ยเซฟๆกันครับเนี่ย
เออเออฮะเออฮะ
คนมาให้กำลังใจ
เขาปากบ่ได้ค่ะบัดนี้
คนมาให้กำลังใจ
เซฟๆกันเนี่ย
หิวช่องพี่เถอะมีช่องเหรอพุ่น
เนี่ย
ที่เป็นไง
อืม
โห
หวานไม่เก่งบ่จ้า
บ่จ้า
หวานมันจะทุกวันมาเลยจ้ะ
อืม อืมแซ่บๆนะครับ
เก่งใส่กระดูกหมูเขาบอก
อ่าเชิญแซ่บค่ะ
เปิดเบิ่งห่อละจักบาทนะ
น้ำหมู
อันนี้บอกน้อยยายขายห่อละสามสิบบาทละ
บ่
อืมใบน้อยคุณเนาะ อ๋อ
นี่บอกนี่เพิ่นพอดี
แซ่บหลาย อืม
พอดีเพิ่นมาขายผักหวาน
สวัสดีค่ะ
ไอ้สด
อันเดียว
ผักหวานภูพานสดโอ้
ผักหวานโคกเลยค่ะ
เอ้าอันนี้นี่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 
อืม อืม
จักบาทอันนี้
ห่อละสามสิบค่ะ
จับไปจับไป
พอเอาอยู่เด้อ
แกไปสัตว์เนาะ
พอละบ่หนึ่งนาทีกว่าแล้ว
อืม ให้มันกินว่ามันอืม
อืม โอ้คือเฮ็ดเป็นแต่ขี้เดียดแท้บัดนี้
อืม
เขาก็กินเป็นกินเองเบิดคนเบิด
พอละ
อืม
เอา
อืมไปเลย
คักคัก
พอได้
อืมอืม